วัดยานนาวาจัดพิธีบวงสรวงและเจริญพระพุทธมนต์โครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดยานนาวา ที่พระอุโบสถวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครได้มีพิธีบวงสรวงและเจริญพระพุทธมนต์โครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดยานนาวาโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตนายประทีปเพ็งตะโกอดีตอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมกันนี้พระเถระวัดยานนาวานายพงศธรเพียงแก้วผู้แทนกรมศิลปากรดรกฤษดาคุณทัศนีจากใจมนบริษัทเนเจอร์กิฟจำกัดคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ในนามอุบาสกอุบาสิกาวัดยานนาวาตลอดจนคณะกรรมการโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี นายพงศธรเพียงแก้วผู้แทนกรมศิลปากรกล่าวถึงโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดยานนาวากรุงเทพมหานครปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเนื่องจากพระอุโบสถวัดยานนาวาเป็นโบราณสถานสำคัญตั้งแต่สมัยอยุธยาและมีการใช้งานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันทำให้มีสภาพเสียหายไปตามเวลาจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วนกรมศิลปากรและวัดยานนาวาจึงได้มีโครงการบูรณะปรับปรุงโดยจะดำเนินการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างเตรียมพื้นที่ภายนอกพระอุโบสถปรับยกระดับพระอุโบสถและก่อสร้างโครงสร้างรื้อถอนกำแพงแก้วซุ้มประตูและลานประทักษิณมิให้กระทบต่อสิ่งก่อสร้างเดิมที่อยู่ใต้ดินดำเนินงานขุดค้นและขุดแต่งทางโบราณคดีเก็บข้อมูลโบราณคดีก่อนดำเนินงานปรับยกพระอุโบสถก่อสร้างลานประทักษิณบันทึกสภาพปัจจุบันกะศูนย์แบบจัดทำทะเบียนเข้าเฝือกและถอดรื้อซุ้มเสมาถอดรื้อองค์ประกอบพระอุโบสถนำจัดเก็บเพื่ออนุรักษ์และนำกลับมาติดตั้งคืนเมื่อปรับยกพระอุโบสถและก่อสร้างลานประทักษิณแล้วเสร็จการดำเนินงานได้อนุมัติพร้อมงบประมาณสมทบจากกรมศิลปากรระยะที่หนึ่งเป็นเงินจำนวน สามสิบสามล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทสมทบจากวัดยานนาวาเป็นเงินจำนวน สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น บาทรวมเป็นเงินงบประมาณ สี่สิบสี่ล้านแปดแสน บาทโดยในพิธีดรกฤษดาคุณทัศนีจากใจมนบริษัทเนเจอร์กิฟจำกัดถวายปัจจัยร่วมโครงการหนึ่งล้านบาทและคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ถวายร่วมโครงการอีกหนึ่งล้านบาท